ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
ฝึกอ่านคำสระอาหนึ่งพยางค์ อักษรกลาง เด็กๆอ่านตาม Krufa เลยนะคะ กออากา จออาจา ดออาดา ตออาตา บออาบา ปออาปา ออาอา เก่งมากค่ะ ต่อไปฝึกอ่านคำสระอาหนึ่งพยางค์ อักษรสูงค่ะ ขออาขา ฉออาฉา ถออาถา ถออาถา ผออาผา ฝออาฝา สออาสา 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 หออาหา ต่อไปฝึกอ่านคำสระอาหนึ่งพยางค์ อักษรต่ำเดี่ยว งออางา ยออายา นออานา ยออายา นออานา รออารา วออาวา มออามา ลออาลา ลออาลา ต่อไปฝึกอ่านคำสระอาหนึ่งพยางค์ อักษรต่ำคู่นะคะ พออาพา พออาพา คออาคา ฟออาฟา ทออาทา ทออาทา ซออาซา ชออาชา ชออาชา ฮออาฮา เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ